มักจะมีข่าวฉาวตลอดเลยวุ้นรู้สึกไงบ้าง
วุ้นไม่ได้เป็นคนชอบเป็นข่าว แต่ว่ามันชอบกระเด็นมาโดน
คนก็ชอบคิดว่าวุ้นเส้นอยากแต่งงานตลอดเวลาเลย
คนคิดแทนวุ้นทุกอย่างแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมวันนี้แจ็คเกอรีน Drive Thru นะคะ เรามีนัดกับสาวสวยโสด working woman นะคะ โอ้โห ไม่เจอเธอนานหลังโควิดนะคะ กลับมารอบนี้สวยมากกว่าเดิม ไม่รู้ไปทำอะไรมาค่ะ ที่สำคัญเรื่องหัวใจเนี่ยแหละค่ะทำไมทุกครั้งที่วงการบันเทิงจะมีข่าวเนี่ยจะต้องมีเธอมาพัวพันตลอดนะคะ และตอนนี้เธอก็รอเราอยู่แล้วนะคะ เรียบร้อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วุ้นเส้นวิริฒิพานั่นเองนะคะโอ้โห
สวัสดีค่ะนี่เอาเซวามาฝากด้วยนะคะ
ขอบพระคุณมากนะคะ
เพิ่งทำงานเสร็จ
ก็เป็นธุรกิจของคุณวุ้นเส้นนั่นเอง
ฝากหน่อย สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ เอาคาดเบลนิดนึงหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ
เซวาคุณผู้ชมหลายคนงงคืออะไรมันคือผลิตภัณฑ์ของคุณวุ้นเส้นเอง
ดูผมก่อน
อันนี้คือทำเองเลยปะคะ
ทำเองเลย อันนี้คือแบบเริ่มมา3ปีแล้วค่ะ
เออ
ปีนี้ปีที่3ละ
ค่ะ รวยไหมคะ
เซวาคือ 2%ก็รวยขึ้นนะคะ ก็รวยขึ้นนะคะ
ก็รวยขึ้นนะคะ
ชอบคำนี้จังเลยอ่ะ
แต่ยังไม่ได้รวยขนาดตั้งเป้าไว้ค่ะ
ถ้าพูดอายุ40นี่ได้ไหมใช้คำนี้ได้ไหม
ยังไม่ถึงค่ะยังไม่ถึงค่ะ
ได้ไหม
ยังไม่ถึกค่ะ
ยังไม่ถึง
<laughs> ก็30ปลายๆแล้วค่ะ
อ๋อค่ะทำไมยังสวยได้ขนาดนี้ใช้เองไหมคะเซวา
ใช้เองค่ะ ใช้ตั้งแต่ก่อนที่จะออกมาเป็นคำว่าเซวาอีกค่ะ
อืม
คือเราต้องลองเองก่อนอะ
อืม
ก่อนที่จะให้แบบผู้บริโภคเอาไปใช้
ก็คือเซวาด้วยแล้วดูแลตัวเองด้วยคือ
ใช่ดูแลตัวเองด้วย
ตกใจมากเจอวุ้นคือหลังจากโควิดไม่เจอนานเลยอ่ะสวยขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ขอบคุณมากแจขอบคุณมากแจ
ขอบคุณมากจ้า
ไปดูแลตัวเองยังไงนี่ไม่ได้อวยนะเพราะว่าเจอวุ้นแบบมีหลายช่วงบางช่วงก็จะอวบๆหน่อย
อ๋อ ช่วงนี้ก็ผอมลงก็ออกกำลังกายบ้าง
เอาจริงๆมีเด็กมาจีบเยอะไหมเด็กบางคนเขาไม่ทันรุ่นวีเจอ่ะ
<chuckles> ไม่ทันเหรอ มีเด็กมาจีบเยอะไหมเหรอคะ ไม่เยอะค่ะ ไม่ค่อยมีหรอกค่ะ
จริงหรือเปล่าเว้ย
แต่ไม่เอาตรงวุ้นไม่ค่อยมีผู้ใหญ่มาจีบ น้อยมาก
ก็วุ้นดูเด็กไง
ผู้ใหญ่ไม่ชอบเด็กเหรอ ผู้ใหญ่ไม่ชอบเด็กเหรอ
ถ้าถามวุ้นอยู่ในวงการมาแบบว่าก็ยาวนานอะนะคะ
ยาวนาน
มักจะมีข่าวฉาวตลอดเลยวุ้นรู้สึกไงบ้างแบบบางทีก็ไม่ใช่เรื่องของเราอะไรเงี้ยค่ะ
วุ้นก็รู้สึกว่าวุ้นโชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้ วุ้นไม่ได้เป็นคนชอบเป็นข่าว แต่ว่ามันชอบกระเด็นมาโดน กระเด็นมาโดน
กระเด็นมาโดน
แล้วถ้ามองย้อนกลับไปอ่ะ
เออ
ส่วนใหญ่ไม่ใช่เรื่องของเราเลย
เออ
ซึ่งสุดท้ายก็รู้สึกว่ามันก็เป็นแค่
เออ
ลมผ่านไปผ่านมา อย่าไปใส่ใจอะไรมากอย่าไปคิดอะไรมาก
มันแป๊บเดียวเนาะอืม
เพราะว่าพรุ่งนี้มันก็มีข่าวคนอื่นแล้ว อีกวันหนึ่ง
<chuckles>
อีกปีหนึ่ง อีกเดือนหนึ่งก็เป็นข่าวคนอื่นที่คล้ายๆกับเราแล้ว
เออ
ซึ่งชีวิตเราอ่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เป็นยังไงมากกว่า
อืม
มาตัดสินจากข่าวทุกอย่างไม่ได้หรอกคนเราอ่ะ
ถ้าขออนุญาตถามเกี่ยวกับน้องแต้วเลยเนาะมันก็เป็นข่าวคนโยงใยมาวุ้นตอนนั้นคือ
ได้ค่ะ
ตกใจมากแล้วก็มีเรื่องมดดงมดดำอะไรมาอย่างงี้แบบโอ้โฮอีลุงตุงเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ก็คือวุ้นรู้จักน้องอยู่แล้ว
อืม อืม
ไม่มีอะไรก็คือคุยกันปกติเลยเขาก็คงอัปเดตให้วุ้นฟังเฉยๆแหละว่าแบบเออตอนนี้เขาคุยกับใครก็พอรู้ก็ไม่เป็นอะไรก็เพราะว่าวุ้นก็เขาก็โสดวุ้นก็โสดมันไม่ได้แบบเป็นอะไรที่แบบต้องมีปัญหากันวุ้นก็โอเคยินดีด้วยโอเคนะก็ดูกันไปอะไรอย่างเงี้ยไปนิ่ง
ค่ะ อืม เออ อืม ค่ะใช่คนจะไปตกใจแทนวุ้นน่ะเหมือนเป็นวุ้นเองอะว่าแบบเฮ้ยแต้วจะมาเดินบอกได้ไงว่าคบแฟนใหม่แฟนเก่าเราอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> ค่ะ ก็รู้จักกันเขาก็คงแบบเนี่ยแหละก็ให้เกียรติไม่อยากให้รู้จักข่าวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมาบอก
อืม ไม่คิดอะ ค่ะ จริงไหมคะโทรไปด่ามดดำน่ะค่ะ
โทรไปด่าไม่ได้โทรไปด่าแต่ว่าตอนที่มันเป็นข่าวเสร็จเนี่ยเหมือนแบบเราถามเขาว่าเอามาจากไหนเหรอ
เออ
<chuckles> คือแบบเราอยากรู้ว่าแบบเขาเอามาจากไหนเพราะว่าเหมือนคนเข้าใจว่าแบบวุ้นไปบอกเขาแล้ววุ้นก็เลยแบบมดมดเอามาจากไหนมดก็เลยบอกเปล่าๆฉันก็แบบทำงานทำรายการไปตามประสามันฉันแจ็กพอตอีกแล้วนะ
เออ อา
ฉันก็อยู่ของฉันดีๆนะนิ่งๆของฉันไม่ได้ทำอะไรไม่ได้บอกใคร
<laughs> ค่ะไม่เม้งเนาะ
เรา ไม่เราไม่เราก็เราสนิทกับมดดำเราก็เลยเหมือนแบบไม่มีอะไรแกก็พูดความจริงไปอะไรอย่างเงี้ยอีกวันหนึ่งเขาก็แก้ข่าวให้มันก็คือ
อ๋อ อืม ค่ะ
ผ่านมาผ่านไปค่ะ
เออวุ้นตอบชัดเจนมากเลยเนาะคือเหมือนไม่มีอะไรคาใจอะ
ไม่มีวุ้นไม่มีจริง
คนจะชอบคิดว่าแบบคิดแทนวุ้นว่าแบบจะคาใจเรื่องปานงปาในอะไรอย่างเงี้ย
คนคิดแทนวุ้นทุกอย่างแหละค่ะคนคิดแทนวุ้นทุกอย่างแหละค่ะ
<chuckles>
เสมอมา
แล้วคนก็ชอบคิดว่าวุ้นเส้นอยากแต่งงานตลอดเวลาเลยจริงๆ
มันเป็นศูนย์มากเลยนะสำหรับวุ้นอะเพราะว่าโอเควุ้นเคยมีอดีตก็จริงแต่ว่าถามวุ้นอยากแต่งงานอีกไหมวุ้นอยากแต่งแต่วุ้นก็ต้องดูด้วยวุ้นอยากแต่งกับใคร
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอืมเพราะว่าอืมๆ
นึกออกเปล่าคะมันไม่ใช่ว่าแบบวุ้นต้องอยากแต่งตอนไหนตอนเวลาไหนหรืออะไรมันต้องดูด้วยว่ามัน
อืม
perfect time หรือเปล่าแล้วมันใช่คนคนนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ผ่านมาวุ้นไม่เคยคิดว่าวุ้นจะต้องอุ๊ยต้องแต่งต้องแต่งต้องแต่งคนก็เข้าใจผิดเยอะว่าเราเห็นเราอายุมากเราคงอยากแต่ง
ค่ะ อืม เออ เพื่อนแต่งมีลูกกันทุกคนอืม
เราคงอยากแต่งเราอยากนู่นอยากนี่เราบอกใจเย็นทุกคนรีบกว่าเราอีกเรายังไม่ได้รู้สึกอะไรที่อยากจะแต่งเลย
คน
คือมันก็คิดได้แต่คนที่คิดแบบนั้นน่ะเราก็ไม่ได้เพื่อนเราไงเพราะเพื่อนเราอะจะรู้ดีว่าแบบเราเป็นยังไง
ค่ะ เอาเคยไปไหว้พระขอพรเรื่องความรักไหมคะให้แบบสมหวัง
ไม่เคยเลยวุ้นไม่เคยขอพรเรื่องความรักเลยวุ้นขอแต่เรื่องงานเรื่องอะไรอย่างงี้มากกว่าเพราะว่า
เออ
วุ้นคิดว่าเรื่องความรักอะมันขอกันไม่ได้หรอกค่ะเรื่องความรักมันอยู่ที่แบบ destiny ด้วยอยู่ที่แบบความแบบ
ค่ะ เออ
เคมีความเข้าใจเออเวลาที่ถูกต้องคนที่มันคล้ายกับเรามีความคิดคล้ายๆกัน
จังหวะเออ ค่ะ
ไม่ต้องคงไม่มีใครเหมือนเราหรอกแต่ว่าอะไรที่ใกล้เคียงที่สุดอะก็คือคนคนนั้นน่ะค่ะ
ค่ะแล้วเราแบบไม่เสียดายความแบบเหมือนจะสวยสวยไปทำไมโสดไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ๆคือเราก็ไม่ได้โสดเลยนะ <laughs>
อุ๊ยชอบตรงนี้แหละเออ
มีคนคุย
ไม่หมายถึงที่ผ่านมา
<chuckles> โสด ก็มีคนคุย
หมายถึง ตอนเนี้ยไม่ใช่แต่ว่าณที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้แบบ
อืม
โสดอยู่ได้นึกออกป่ะก็
เออๆๆๆ
มีข่าวจนทุกคนจะอ้วกอยู่แล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวมีแฟนแต่ซึ่งวุ้นน่ะรู้สึกว่าวุ้นไม่ได้ทำอะไรผิดเลยตั้งแต่อยู่ในวงการวุ้นยังคิดเลยว่าแบบเวลาเป็นข่าวเนี้ยมานั่งมองย้อนกลับไปแล้วเราผิดอะไรวะเรามีแฟนเราก็บอกว่ามี
<laughs> เออ เออ
เราเลิกเราก็บอกว่าเลิก
ค่ะ
แต่วุ้นชอบมีความรักเพราะวุ้นรู้สึกว่าแบบมันก็เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตของเรา
อ๋อ
ของกันและกัน
แสดงว่าตอนนี้ก็มีคนคุย
ไม่มีแต่หมายถึงแค่ ทุกวันนี้เรารู้แล้วอะว่าความสุขเรามันไม่ได้จำเป็นต้องแบบเฮ้ยมีแฟนตลอดเวลาก็ได้แต่ว่ามีอะไรรอบข้างที่มันแบบ
อืม ค่ะ มีความสุข
มีความสุขแต่ว่าวันหนึ่งก็ต้องมีนะแจ๊คเราก็ไม่ได้สามารถที่จะแบบ
ในการใช้ชีวิต อืม ชอบจังเลยอะ
อุ๊ยจะโสดไปถึงอายุเท่าไหร่
นี่ นี่เตือนเราหรือเตือนเธอเราก็ไม่มี
ไม่แต่เราก็อยากที่จะแบบวันหนึ่งเจอคนนั้นแต่ถ้าเราไม่เจอเราก็ไม่ได้แบบมีใครก็ได้ไง
เออ เออ ค่ะ
เราก็ต้องเลือกนิดนึง <chuckles>
สเปกล่ะคะอยากรู้ก็คือสัมภาษณ์ปูนตั้งแต่เข้าวงการแรกๆก็สเปกล่ะคะแล้วตอนนี้ก็สเปกล่ะคะเหมือนเดิม
ตอนนี้ก็สเปคราคา20 ปีผ่านไปนะคุณแจ๊ค
ก็เออ
อะถ้าเกิดเอาสเปคเลยพูดตรงๆก็ผู้ชายเก่งผู้ชายฉลาด
อา อ๋อ
ผู้ชายที่แบบศีลเสมอกันแบบ
เออ
รักเดียวใจเดียวอันนี้สำคัญมากโอ้จริงๆมันก็หลายข้ออยู่นะถ้าถามตอนนี้มันก็มากขึ้นแต่ว่ามันก็มีภายนอกน้อยลงแต่จิตใจข้างในอะเยอะขึ้น
<laughs> เนื้อคู่ประตูถัดไปไหมคะของวุ้น
ว่า ก็ต้องมีนะคะวุ้นว่า
ชอบจังเลยอะ
วุ้นไม่เคยท้อค่ะวุ้นไม่เคยท้อค่ะ
ชอบจังเลยอะ
ไม่เคยท้อค่ะ
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงวุ้นจะเหงาค่ะ
ชอบคำนี้จังเลยอะ
<laughs>
ชาวเน็ตก็ไปคิดแบบว่าถ้าฉันเป็นวุ้นเส้นฉันเหนื่อยแทนแล้วนะเนี่ยเออข่าวก็เยอะทำอะไรก็ผิด
แล้วพี่วุ้นปลงกับความรักไหมคะ
ก็เนี่ยวุ้นก็รู้สึกว่าจริงๆถ้าเป็นใครเป็นวุ้นก็คงอยากจะปลงอะเนาะ
อืม
แต่วุ้นก็ไม่ได้เข็ดอะไรอะวุ้นก็รู้สึกว่าวุ้นก็มีความสุขดีในการมีความรัก
แล้วพี่วุ้นรู้สึกยังไงที่คนจะมองว่าพี่วุ้นเป็นคนสวยติดสวยติดหรูแล้วก็ต้องมีหนุ่มๆคอย support คนจะมองพี่วุ้นแบบเนี้ย
โอ้ยจะบอกว่า ไม่เคยมีผู้ชาย support อะไรเลยไม่เคยมีเลยอยากมีมากเลยอะ
แล้วพี่วุ้นรู้สึกว่าอะไรที่มันทำให้แบบความรักของเรามันดูแบบไปไม่ถึงฝั่งเออใช่
ยังไม่ถึงจุดนั้นใช่ไหมคะ
อืม
ใช่
ก็คงยังไม่เจอคนที่พอดีแหละแล้วก็ด้วยความที่เราแบบอยากเลือกอะไรที่ดีที่สุดให้กับตัวเองจริงๆเพราะฉะนั้นถ้ามันยังมีติดนู่นติดนี่หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยวุ้นก็รู้สึกว่าแบบ เราก็ยัง มีโอกาสเนอะที่จะแบบ
อืม
เลือกอะไรที่มันใช่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ความรักครั้งต่อไปเปิดจะหรือจะปิดคะพี่
จริงๆวุ้นไม่ได้คิดอยากจะเปิดหรือปิดอยู่แล้วที่ผ่านมาแต่ว่า
อืม
คนรู้แล้ววุ้นก็ไม่เป็นคนโกหกไม่เป็นอีก
<chuckles>
อืม
อืม
คนรู้แฟนคลับรู้แต่วุ้นไม่รู้เปล่าบางที
โลกรู้
โลกรู้
โลกรู้โลกรู้แล้ว
มดดำรู้เออ
อะไรแบบนั้นน่ะ
<chuckles> นี่เป็นครั้งแรกที่ได้คุยกับวุ้นเรื่องความรักแบบว่ายาวนานแบบยาวจริงๆนะคะก็
เพราะเราอยู่กันเองไง
แล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมนะคะเซวาค่ะ
จริง
ใช่ค่ะเซวา
ขายของให้หน่อยค่ะ
มีโปรโมชั่นตลอดเวลา คือเดี๋ยวคอยติดตามตามเพจของเซวาได้
ค่ะ
คือถ้าเกิดใครอยากเห็นก็ search ใน Google SEWA
อ๋อ
อืม
Facebook Google มีหมด
ค่ะ
แล้วก็ถ้าอยากซื้อก็ซื้อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้ออนไลน์มี แล้วก็วัตสัน
ค่ะ
EVEANDBOY
ค่ะแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณวุ้นเส้นมากๆนะคะขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ งั้น
สวัสดี
ขอบคุณมากเลยนะ
บ๊ายบาย เจอกันนะคะ